ได้กับซีรีส์ผลงานเรื่องนี้เป็นยังไง แบบว่าเราภูมิใจกับการทำงานเรามันพลิกบทบาทด้วยอย่างเงี้ย
จริงมันพลิกบทบาทมากค่ะเหมือนฝ้ายเหมือน reset ใหม่หมดเลยค่ะเหมือนในการแสดง มันละเอียดมากๆเลยค่ะบางเรื่องบางอย่างทางพี่วันทางผู้กำกับไม่ปล่อยผ่านเลยนะคะด้วยความที่ด้วยเป็นซีรีส์ sapphic แล้วมันเป็นแบบหญิงๆด้วยความละเอียดอ่อนมันเยอะมันเลยทำให้เราต้อง in detail กับมันด้วย มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างแบบฉาก
ก็เลย
love scene อย่างเงี้ยมันเหมือนเราต้องปรับเยอะ
love scene ปกติ ปรับเยอะเหมือนกันนะคะเพราะน้องเองน้องก็ครั้งแรกเนาะในการจูบกับผู้หญิงบางทีเราก็ต้องนั่งทำสมาธิกันก่อนว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นไปในรูปแบบนี้นะแล้วฝ้ายก็มีการแบบขอโทษนะขอโทษที่ล่วงเกินนะอะไรอย่างเงี้ย บางทีบางอย่างมันต้องแบบค่อยๆ smooth เพราะบางทีอยู่จะแบบไปจูบเขาเลยในตามแบบอ่านบทและจูบเลยอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะตกใจ และหลายๆครั้งก็บางทีก็น้องก็ต้องเป็นคนที่เข้าหาฝ้ายบ้างน้องก็อาจจะต้องแบบทำการบ้านว่าแบบ การเข้าหาคนด้วยวิธีแบบนี้มันเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในฐานะนักแสดงเราได้ร่วมงานกับน้องๆใหม่หมดเลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
แต่ถือว่าน้องๆก็เก่งกันมากๆทำให้ฝ้ายได้ทำงานง่ายแล้วก็บวกกับ เรามีทีมที่ดีด้วยล่ะค่ะมันเลยทำให้เราได้แบบ ทุกอย่างมันเลยโฟลว์
แล้วเราได้มีการแนะนำแบบว่า สอนน้องๆอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะในการแสดง
ส่วนใหญ่ทางผู้จัดจะให้เราไปเวิร์กช็อปทำความรู้จักกันมากขึ้นแล้วก็ในบทแต่ละบทที่ค่อนข้างที่จะแบบ ส่วนใหญ่ก็เยอะมากๆนะที่ต้องให้คุณครูเป็นคนช่วยนำเพราะว่า ฝ้ายเองฝ้ายมีประสบการณ์มาบ้างก็จริงแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะพอได้เข้ามาในแบบซีรีส์ที่เป็นแบบหญิงหญิง sapphic อะไรแบบนี้นะคะทำให้คนที่จะต้องแบบ insight ลงไปอีกลึกลงไปอีกก็คงจะต้องเป็นคุณครูในการที่จะแบบสื่อสารมาให้พวกเราได้เข้าใจกันอีกที
คือเราก็เหมือนเริ่มใหม่เหมือนกัน
ใช่เหมือนเริ่มใหม่กันทุกคน
อย่างนี้บางคนจะมองว่ามันจะเป็นเจดันอะไรอย่างเงี้ย เจดันให้น้องๆดันให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆทุกคนแบบ ทั้งบททั้งตัวละครหลักก็คือส่งกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ มันไม่ได้มีใคร ดันใครอะแต่มันเป็นทุกคนที่ช่วยกันหนุนกันออกมาเพราะว่าฝ้ายเองฝ้ายเล่นคนเดียวฝ้ายก็เล่นไม่ได้ หรือน้องเล่นคนเดียวก็เล่นไม่ได้เพราะเรามากันเป็นทีมเพราะฉะนั้น เราต้องเลยทำการบ้านกันหนักมากจริงฝ้ายทำหนักมากวันหยุดของฝ้ายแบบ ไม่ต้องไปนั่งดูอะว่าแบบ เราก็มานั่งดูแล้วฝ้ายก็ไม่เคยเวลาที่จูบใครหรืออะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งถ่ายเนาะว่าแต่พอเวลาที่ต้องไปดูจริงๆว่าเอ๊ะเขาจูบกันแบบละมุนเขาจูบยังไงนะจูบแบบโกรธแต่ต้องจูบด้วยความรักเนี่ยจูบยังไงเราไม่เคยตั้งกล้องถ่ายไงเราก็เลยไม่รู้ทีเนี้ยต้องไปนั่งศึกษาแล้วว่า การจูบการแสดงอารมณ์ออกมาผ่านทางความรักเนี่ย มันได้กี่วิธีมันมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างละเอียดอ่อนมากๆ
เราทุ่มสุดตัวขนาดนี้แบบคาดหวังไหมคะฝ้ายว่าแบบว่าเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงกับการที่พลิกบทบาทมาแบบ
คาดหวังอยู่นะถ้าบอกไม่คาดหวังไม่ใช่แล้วเพราะว่า เป็นคริสเตียนแต่ว่ามูทุกที่ เพื่อนบอกใครบอกเอาหมด แต่ว่าไม่ได้เป็นคนทำเองก็ฝากเพื่อนทำ ก็ ค่อนข้างที่คาดหวังอยู่ค่ะก็เต็มที่กับเรื่องนี้มากๆถือเป็นการพลิกบทบาทครั้งแรกของฝ้ายเลย
แต่ว่าช่วงนี้ถ้าปูก็คือขอแต่เรื่อง
งานค่ะและเรื่องงานเพราะทุกอย่างถ้ามีงานมีเงินเราจะมีความสุขเอง
ซีรีส์อย่างเดียว
ไม่ได้ทำเองเลยนะ
ให้เพื่อน
ใช่
เพื่อนทำ
ช่วย
เราไม่ได้ทำเอง
มันเหมือนกับที่เราเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้ไหมว่าแบบซีรีส์อย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้นะแต่พอเราได้มาลงมาเล่นเอง
ไม่ค่ะไม่เลยเราดูแล้วเราแบบดูข้างหน้าจอเนี่ยวิฟินจังเลยทำไมน่ารักจังเลย
เออ
แต่พอเวลาเราได้เล่นเองหน้ามอนิเตอร์กับข้างหลังคนละเรื่องความกดดันคนละแบบเลย เราก็กังวลว่าเราจะแบบ มันต้อง perfect หมดทุกอย่างด้วยความที่แบบตรงนั้นไม่ได้ มือด้วยความเคยชินอะไรก็แล้วแต่แต่มันจะแบบไม่สามารถไปขนาดนั้นได้มันต้องแบบ มันต้องค่อยมัน ทนุถนอมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาถึงวาเลนไทน์ที่ผ่านมาบ้างเป็นไงบ้างคะ
โอ้ยเงียบเหงาจังเลย
ทำไม
อ๋อวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไม่เงียบแล้วเพราะว่าฝ้ายมีหมา
ลูกชาย
น่ารักไหม
ซื้อเองเหรอคะหรือใครซื้อให้เป็นของขวัญหรือเปล่า
ซื้อเองเป็นของขวัญวาเลนไทน์ให้ตัวเองแล้วอ่ะฝ้ายเดิน อะไรนะคะ สุดๆเลยค่ะแล้วล่าสุด ซื้อรถเข็น2 คัน ไม่เอาน้องเข้าห้องนอนไงคะซื้อเตียงใหม่นอกห้องนอน หนูแบบเห่อมากแล้วก็แบบ ล่าสุดพาไปหาคุณหมอ ฉีดวัคซีนแล้วแต่อยากเอามาอวดทุกคนให้เห็นความน่ารักมาก แล้วหนูแบบลืมเรื่องเครียดไปเลยนั่นคือของขวัญวาเลนไทน์แล้วก็คือรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมถึงเอาตัวนี้มานะก็เลยไปถามเขาว่าพี่คะน้องเกิดวันที่เท่าไหร่ น้องเกิดวันที่4เกิดวันอะไรคะเกิดวันจันทร์เอ้าฝ้ายเกิดวันจันทร์แสดงว่า เขาต้องเป็นลูกฝ้ายแน่ๆคิดเองเออเอง
ตัวมา ใช่
แล้วหมาเอาทุกคนอ้อนทุกคนยกเว้นฝ้าย เสียใจอ่ะ
รักครั้งเดียวเหรอ ไม่รักครั้งเดียว
รักเขาข้างเดียว พอพูดเรื่องหมาคือแบบลืมเรื่องงาน เราคือแบบรักเขาข้างเดียวขอหอมก็ไม่ให้หอมเล่นตัวมากแบบ ขอกอดหน่อยก็แบบหันหน้าหนีหนูก็แบบไม่เป็นไรหรอกเขายังเด็กอยู่
ลูกทำอะไรก็ไม่ผิด
ไม่ผิด
แล้วคิดว่าเรากลายเป็นทาสหมาไปแล้ว
หนูกลายเป็นทาสหมาแบบเต็มตัวมากค่ะ หนูหมดกับหมาไปเนี่ยเยอะ
ช่วงนี้ทำงานก็คือหาเงิน
น่าจะทำงานหาเงินมาให้หนูนะลูก
เปย์ลูก
แล้วคิดว่าจะมีเพิ่มเติมไหมคะ
ซันนี่แต่ถ้าเห็นว่ามีข้างหลังว่าเป็นซีซ่า
เออ
อาจจะมาแต่ยังไม่ใช่เร็วๆนี้
อ่า
ซีซ่าจะต้องรับมรดกจากพี่
เออ
มาตอนนี้ไม่ได้ค่ะมัน double มาก
แต่ถามว่าทำไมเราถึงแบบว่าเหงาหรือว่าเราถึงได้แบบซื้อมาเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเหงาขั้นนั้นนะ
เออมันอย่างนั้นเลยเหรอเรา
วาเลนไทน์ปีนี้มันเหงาขั้นนั้นนะอยากบอกไว้ดังๆนะคะว่าวาเลนไทน์มันเหงาขั้นนั้น
เออ
เผื่อเทศกาลหน้าเนาะ
ใช่เผื่อเทศกาลหน้า ก็พอไม่ใช่หรอกค่ะจริงๆแล้วก็คือไปเห็นเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาน่ารักจังแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเลี้ยงหมามาตั้งแต่แรกจริงๆอยากได้เฟรนช์แต่ว่า <laughs> น้องตัวใหญ่ น้องตัวใหญ่ก็เลยแบบเอ๊ะไม่เหมาะกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ได้ไปเล่นกับหมาพี่ดี้ รักมากไปหลงรักลูกเขาก็เลยแบบเออมีลูกตัวเองให้มันจบๆโอ๊ยอย่างเงี้ยค่ะก็เลย เปย์หมาสุดๆล่าสุดหมดเกือบจะ300,000แล้วนะ
โอ้
ของกินเครื่องใช้พาไปหาหมอแค่จามอ่ะฝ้ายเป็นแพนิคไปแล้วนะกราบคุณหมอคะหนูจะพาน้องเข้าไปค่ะแอร์เย็นไปหรือเปล่านะ
เออ
หรือเป็นเพราะว่าอะไรคะ ซื้อเสื้อมาให้เดินไม่เป็น เขาไม่เคยมีอะไรอยู่ในตัวไงคะ
ทำไงแม่ทำไง
ก็เลยเอากระเป๋าสายจูงอ่ะค่อยมาปรับพฤติกรรมก่อนมาให้ใส่อะไรอย่างเงี้ย
300,000นี่คือยังไม่ถึงเดือนเลย
300,000รวมเตียงรวมอะไรแบบ
ยังไม่ถึงเดือน นี่ยังไม่ถึงเดือนเลยใช่ไหมคะคุณแม่เอามายังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเดือนค่ะฝ้ายว่าฝ้ายต้องเบาเรื่องนี้แล้วค่ะไม่งั้นฝ้ายแบบ ให้ลูกกินดีเลยฝ้ายแบบกินอะไรก็ได้อ่ะ
ยอมอดยอมอด
ปลากระป๋องนี่ว่ะวันเนี้ย
แล้วเราได้เข้ามาเราได้มีการศึกษาไหมว่าแบบว่าอย่างพันเนี้ยเขาห้ามกินอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกไม่ได้ศึกษานะคะแค่รู้สึกว่าอยากได้อยากเลี้ยงแต่พอได้เขามามันเป็นโดยอัตโนมัติอะค่ะอันนี้ห้ามกินนะอันนี้ให้กินได้แค่นี้นะ3 มิลนะอันนี้อย่าเพิ่งเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่ามีความสุขมากเวลาที่อยู่กับเขาเหมือนแบบ ไม่รู้หรอกเวลาหมาเด็กอะเวลากลับบ้านไปมันก็วิ่งหาทุกคนอะแต่ฝ้ายก็ดีใจว่าเฮ้ยเขาคิดถึงฉัน
คนรอ
ไม่เป็นไรครับมาแล้วกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ออกมาทำงานก็คืออยากกลับบ้านเลย
ใช่แล้วคือแบบคิดถึงมากแล้วคือก็มโนคิดว่าลูกจะต้องคิดถึงฉันแน่ๆเลยไหนวิดีโอคอลหลับ ไม่มีคิดถึงไม่อีไม่แอะเลยกับฝ้ายเลยคือรักทุกคนยกเว้นฝ้าย เอาแต่ใจทุกคน
ก็ยืนยันว่า
เอ้ยเอาแต่ดีกับทุกคนเอาแต่ใจกับฝ้ายคนเดียว
ก็ยืนยันว่าสถานะหัวใจก็คือยัง
ว่างเปล่าเลยค่ะ
ใช่
มีแค่น้องหมา
มัน
มีลูกแล้วอย่างเดียวมีลูกแล้วมีคนช่วยเลี้ยง
อย่างเดียวในใจ
ใช่ค่ะใช่แต่ว่ามันอาจจะไม่ว่างก็ได้นะเพราะมันเริ่มมีอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่า
เอ้ย ยังไงล่ะคะเออ
มันก็ทำให้รู้สึกว่า เออมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้แบบ เอ๊ะยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ใช่ซันนี่นะอันนี้ไม่ใช่ลูก
อันนี้ไม่ใช่ซันนี่ แล้วก็ยังไม่ใช่ซีซ่าด้วย
เออ
แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบความน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยที่ทำให้เราแบบก่อกวนใจเรามันในทุกวันโดยที่แบบ กินข้าวยังคะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ วันนี้คิดถึงไหมอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้ด้วย พูดได้ด้วย
อ้าว
พูดได้ด้วย
เอาไหนว่าสัมภาษณ์เสร็จแล้วอะ
เออ
ยังเหรอ เมื่อกี้มันที่ไหนนะที่นี่ที่ไหน
ไปเรื่องนะรู้ยัง
เอาเหรอคะ
ก็เรียกว่ากระชุ่มกระชวย
แรงมาก ไม่มีแล้วไม่มีก็ตามนั้นละ
ตอนนี้ถือว่าหัวใจก็มีบ้าง
กระชุ่มกระชวย
ในหัวใจไม่ได้ว่างเลยสักทีเดียว
ใช่ไหม ใช่มันก็ไม่ได้ว่างเลยซะทีเดียวแต่มันก็ว่างนะ แต่มันก็ว่างอยู่
เอ้า
คนคุยแปลว่าอะไรนะ
เขายังขาด
กินข้าวยัง ก็คุยอย่างนี้
ก็รอดูแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นคนของหัวใจจริงๆเมื่อไหร่
ใช่
เออแต่มีแล้วตอนนี้แน่นอน
ใครมีไม่มี
กินข้าวยังคะ
ใครๆเขาก็ถามฝ้ายกินข้าวกันทั้งนั้นแหละ
อ๋อ แต่เป็นซันนี่
อาจจะเป็นซันนี่มามีกินข้าวยังคะเนี่ยนะ
อ่า เออ
โอเค รอดู
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอันนี้คือปิดจริงๆเลยใช่ไหม
อันนี้ปิดแล้วอันนี้ปิดแล้ว
อันนี้ไปแล้ว
ภาพร่วมกันนะครับกับ
อ้าวไม่ใช่หรอไม่ใช่
นักแสดงทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ไปหน่อย หนึ่งสองสาม